สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพรีวิวเจ้าตัวพัดลม ตัวนี้นะครับ p9s สำหรับสายแคมปิ้งที่เขาจะบอกสเปคว่า มีความจุอยู่ที่ 7,200 มิลลิแอมป์นะครับ เราจะมาแกะให้ดูว่าเป็นไง หลังจากที่ผมไปลองใช้แล้ว ในการแคมปิ้งนะครับ ก็1คืนอยู่ได้สบายนะครับ แต่จะใช้ในลมที่เบา แต่ถ้าเสียบ power bank นี่ก็คืออยู่ได้ทั้งคืนแน่นอนสบายๆนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ สามารถกางได้อย่างนี้ นะครับ ปรับยืดได้นี่ครับ อาจจะกล้องไม่เห็น เนี่ยยืดได้เต็มที่เลย นะครับ ปรับนั่งขึ้นลงพับเก็บสะดวกครับ ก็จะมีชุดสายมาให้ แล้วก็มีรีโมทนะครับ รีโมทเปิดปิดได้ปกติ นี่ครับ แล้วก็ปุ่มกดเบอร์ 2 เบอร์ 3 ตั้งแบบอัตโนมัติ แบบลงเบาบ้าง แรงบ้าง แล้วก็ปิดนะครับ แล้วก็มีตัวตั้งเวลา มีให้อยู่ในเซ็ต เก็บไปในนี้เลย จากการทดลองแล้วถือว่า ใช้ได้ดีลมค่อนข้างเย็นสบายนะครับ แล้วผมก็ซื้อมาพร้อมกับ power bank แบบนี้ ที่สามารถ หาถ่านจาก โน้ตบุ๊กมาใส่แทนได้เพื่อใช้ในการสำรองครับ ใช้งานได้ดีเลย มีเปอร์เซ็นต์บอก ผมซื้อมา2ตัวนะครับ แบบ 8 ก้อนกับ 10 ก้อน โอเคครับ ทั้งคู่ ก็สำหรับสายแคมปิ้งที่อยากมีพัดลมเล็กๆ สายพกพาไปมอเตอร์ไซค์ก็ผมก็แนะนำนะครับ ค่อนข้างจะ โอเคเลยทีเดียวสำหรับ ตัวนี้ พัดลม p9s นะครับ ขอบคุณครับ